อ่ะสวัสดีครับ
ไหนอะ
ตอนนี้รายการ CMG นะครับ อ่า คนนี้ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับวิวครับสวัสดีครับ
อ่า แล้วเอาเอาไปไหนอ่าเอาดีคือชื่ออะไรครับ
อ่า
เอ้ามึงบินได้ไงอ่ะเฮ้ย
เหี้ย
เอามึงแหลกเหรอ อ๋ออ๋อมึงชื่ออะไรครับ
ดีครับ
อ๋อชื่อพีครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือด่าน
กูแหลกเหรอ
Welcome to อ่านดิ อ่านดิ
แหลกเหรอวะ
Welcome to อะไร Survival Mode ครับแบบชาวร็อก
เออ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 แบบนะครับ <laughs> อ่าครับ โอ้ยเชี่ยแม่งจิกนะครับแม่งจิก
เฮ้ยเฮ้ยเพชรเพชร
ไอ้สัสสัส
เอามา ใครเอา
เอ้
ตก
ไปอ่ะ
ยเอาตายห่าเลย
<laughs> มึงตายมึงตาย
สมสมเอาเพชรไปไหม
มึงตายฮ่าฮ่า
เฮ้ยเพชร
แตก
อ่ะแล้วมันไปอยู่ไหนวะน่ะ พีพีเกิดไหนวะ
หาย
เอากูวาร์ปมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เออแต่กูแต่กูทีพีแม่งก่อน <laughs> เหี้ยไม่น่าฆ่าแม่งเลยสัส
เฮ้ย ทีพีกูดิ
ใจเย็น
เออกำลัง
ไปเยอะยังอ่ะ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไอ้กระโดดกระโดดกระโดด ปึ๊บอุ้ยไอ้เหี้ยสัสสัสตาย
<laughs>
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ฟังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาทีละคนนะเว้ยมาทีละคน
เฮ้ย เฮ้ยว่ามาหาผมว่ามาหาผมผมยังอยู่
โอเค
ไอ้ศาสตร์
โอเค สัส ไปยากชิบหาย
อาร์ต
นะ
ผมยังอยู่
อะไร
เนี่ยมันมาว้าทำเหี้ยอะไรอยู่นะ
ชื่ออะไรวะ โอเคเดี๋ยวไว้ก็ลากพีพีเดี๋ยวลากพีพีกัน
อ่ามาแล้ว ผมไปแล้วนะ
เออไปเลยไปเลย เอาไปให้ถึงนะไปให้ถึงนะ
เฮ้ย I will survive เออนี่ครับแล้ว เฮ้ย
<laughs> ไปไปไปนู่นกันได้หมดเลยไปนู่นกันได้หมดเลยไปกันให้หมด
ร้อนแรง ร้อนแรง
พีพีไปพีพีไป
<laughs>
<laughs> ยากได้โล่เลย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิ
ไอ้เหี้ยแม่งไกลว่ะ
เฮ้ยลองวิ่งดิวิ่งดิ
ทีพี่ผมไปท
วิ่งอ่ะเออวิ่งอีพีวิ่งไปได้เว้ยเอาเอาลืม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 
ี เอาผมไปที Take me out
ลืมลืม
เอ้ยเหี้ยไม่ได้ขึ้นไงเนี่ยกระจกเนี่ย
กระโดดสอง
อุ้ยเหี้ย
ฮะ
อุ้ยศาสตร์แม่งยากหาย
โอเคมาแล้ว
อ่ามาแล้วครับนะ ทีวิวโชว์รอบสอง
อ่ะพีพี ไปไปทีละคนทีละคนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
วิวโชว์รอบสองแล้ว อืมอ่าหินแรก
วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไป
เอาเฮ้ย
เออ
เออ
แล้วกูรอดได้ไงเนี่ย
เอาเอ้ยอ่า
ฮะ พีพีไหวเปล่า
ร้อนแรง
มึงมึงทำอะไรอยู่วะน่ะยืนเล่นว่าวอยู่เหรอยิงกระต่ายเหรอ
ไปให้ได้คนหนึ่งดีแล้วทีพีไปให้หมดเลย
เออ
กูแหลกหรือเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูรอดแล้วเนี่ย
ที พี อได้ป่าวะ
เอาผมไปที take me out
<laughs> เดี๋ยวก่อน
อ่า
เอ้ากูไป
ทีพี เอาออกทำไมอะเฮ้ย
มืด โลกมืดมน
เดี๋ยว
โลกช่างโหดร้ายอ่ะ
จะจำชื่อได้ละ
ยูซอลิสติกครับโลกช่างโหดร้าย
อ่ะมาละมาละอ่ะไป go
นี่เป็นที่เน็ตกูใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยตายเอาเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินเดี๋ยวก็อ้าวเชี่ยกูใส่ของไม่ได้
เฮ้ย ไหนอ่ะ
ใส่ของไม่ได้
อ้า
ไม่มีไม่มี too many item
เฮ้ยอะ ไป
อ่า
เป็นแรกเครื่องสุดท้าย
พีพีไปดิไปดิ
หายใจไม่ออก
เดี๋ยวกันช่วยกัน
เฮีย
<laughs>
มันยากงี้วะ
ด่านแรกนะด่านแรกยังไม่ผ่านเลย
โกงได้ไหมอ่ะ
ถ้าเบื่ออะไรก็โกงแม่งยากได้โลเลยด่านแรก
เฮ้ยโอ้ยยังโดดไม่ขึ้นเลยโอ้ย
พี่พีมึงไปไหนมานี่พี่พี
ยาทีพีกูดิ
มึงทีพีมาหากูไม่ได้เหรอวะ
ไม่ค่อยถูกไฟอะทำไงดีอะข้ามข้ามโกง
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีกรอบอีกรอบถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะโกงแล้ว <laughs> ไม่ไหว อ่ะอ่ะอีกรอบอีกรอบอ่ะไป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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
มันวิ่งเร็วโดดได้กี่บล็อกอะ
สองสามบล็อกอะ กระโดดถึงนู่นพอดีเลยอะเอออ้าวไปไหนอะ
อ้าว
เอาดิพี่
อ้าวเฮีย
พี่ไปไหนอะพี่ผิดเอ้าหาย
กูทีพีผิดอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งว้าไปต่อหน้าต่อตาเลย
โทษโทษโทษผิดผิดผิด
เฮ้ยมึงทีพีอย่ากูทีพีเองดีกว่า ทีพีใช่แล้วก็
ผิดผิด
พิมพ์ชื่อคนที่จะให้มันวาร์ปมาหาเรา
เออเอาชื่อมึงมาดิยานพิมพ์เฮียอะไรก็ได้
อืม
ยูยูเฮียอะไรมึงอะ
อ่ะมึงเอามาคนแรกละอ่ะ
บิลลูดวง บิลลูดวง
กำลังกำลังกำลัง
เอ้า
เอาเหี้ย
ตัดเอ้ย
กูขี้เกียจดึงแล้วเนี่ย อ่ะ อ่ะคนสุดท้ายละถ้า
อันชื่ออะไรวะ
ไม่ได้ B I L L U D A W G อ่ะไปไปเอาให้รอดไม่รอดกูโกงแล้วเอา
เอา พอเถอะ
อ่ะกูโกงแม่งแล้วสัตว์เล่นยากได้โล่เลย
เรามาโกงกันดีไหม สวัสดีประเทศไทย
อ้าว
อยากเห็นคนไทยไฟไหม้
ชื่อแต่ละคนนี้เหี้ย
อ้าว
ช่วงนี้น้ำกำลังท่วมนะครับเราก็ต้องมาว่าย
อ้าว
สามหาร
ลาวาเล่นกัน
อ้าวชิบหายแล้วอ้าว เฮ้ยมันต้องมี diamond เอ้ย ไอ้ไดไอ้ไดไอ้เฮียไม่น่าทำ diamond ล้มเลยว่ะสัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืมตีทิ้ง อืม
แล้วเรามาอยู่อะไรเนี่ยนี่มัน
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำลังดึงกำลังดึง
นี่มันหลุมศพชัดๆ Take me out ช่วงนี้ครับภัยน้ำท่วมนะเราต้องมา
โอเคมาแล้วคนแรก
ฮะอ้าวอ้าว อ้าว แล้ว
อ่านแล้วล่ะ
อ้าวผ่านได้ไงอะ
เออ กูกูโกง <laughs> เฮ้ยรอด้วยรอกู
กำ
เนี่ย
ด้วยแล้วก่อนรอกูด้วยรอกูด้วย
อะไรเนี่ย ลาวา here
เฮ้ย
read to
กูขึ้นไงเนี่ย
อ่ะ
water here
โอเคอ่ะ
เขาบอกให้เอาน้ำใส่นี่เอาลาวาใส่นี่แล้วกด
อ้าวเราจะไปเอาที่ไหนอ่ะ
ถังเนี่ยถังบ่เนี่ยถัง
อ๋ออ๋อถังถังพี่พี่อย่าเพิ่งเอามึงตีทำไมอ่ะเฮ้ย
เนี่ยถังถัง
มึงไปตีของเขาทำไมวะ
diamond pickaxe pickaxe
เฮ้ย กูไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยใครทุบทิ้งอ่ะใส่คืน
อ๋อเขาให้ทำไอ้นี่ใช่
เนี่ยใส่คืนเนี่ยตรงนี้
เออใส่เร็ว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 เดี๋ยวกูขึ้นเองเดี๋ยวกูขึ้นเองเอาใส่เร็ว
ใส่เร็ว
ใส่ดิอ่ะมึงไม่ใส่ละเฮ้ยเอาอีกอันนึงอะลาวาลาวาเอาไม่มีหินอะ
ใส่หินนี่ อ่าผมใส่เลยแล้วกันไม่ต้องละลาวาเอ้ยเฮ้ยเอาออกไป
เออใส่ใส่ เอาเฮ้ย เฮ้ยใส่น้ำดิใส่น้ำข้างบนดิแล้วก็จะขึ้นได้ไหมไงใส่น้ำข้างบนดิ
ออกไม่ได้อ่ะ
ใส่น้ำดิแปะน้ำข้างบนเนี่ย
ออกไม่ได้
แปะน้ำดิแปะน้ำตรงหัวเนี่ยแล้วมันจะขึ้นได้แปะน้ำเลยแปะ
อ๋อ
แปะแล้วก็ว่ายขึ้นมา
หาย
หายเหรอ มันก็ช่วยช่วยช่วยกันทุบช่วยกัน
น้ำหายอ้าว เอาน้ำจากไหนอ่ะ
ชิบหายแล้วตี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 ทิ้งตีทิ้ง
ไม่แตก ช่วยดู
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยช่วยแป๊บนึงเดี๋ยวช่วยแป๊บนึง
อ่าไม่จริง
ช่วยแม่งมือบวมพอดีโอ้ยด่านสองแม่งทุเรศมากเลย
นี่มัน Drag Me to Hell นี่ มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เอาเหรออ่ะไป
เฮ้ยนี่มัน Drag Me to Hell
เอา
แล้วน้ำก็หายไปเอาไปตักไหนอะ
ด่านเขาพังหมดแล้วเนี่ยด่านเขาพังหมดแล้วเนี่ย เอานะ
น้ำหายไปแล้วอ่ะ
เอาเวแล้วไม่มี too many item ด้วย เอากดไมค์กดน้ำเออ เอา เอาเอาพี่ไปขุดทำเพี้ยอะไรนะ
เฮ้ยมาแล้วน้ำมาแล้ว
น้ำมาแล้วไหนน้ำมาแล้วเอาขุด